สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของวัดบางอ้อยช้างครับ ก็วัดบางอ้อยช้างเนี่ยเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางกรวยในจังหวัดนนทบุรีครับตรงด้านนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ พื้นที่บริเวณด้านหลังของวัดบางอ้อยช้างครับซึ่งเป็นวัดที่มีพื้นที่ติดอยู่กับริมคลองบางกอกน้อยครับก็เขาจะเรียกกันตรงนี้ว่าในส่วนของท่าน้ำของวัดบางอ้อยช้างนะครับ ตรงด้านนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ พวกบรรดาห้องสมุดของวัดบางอ้อยช้างครับเนี่ยครับตรงด้านนี้ที่ผมชี้ให้ดูแล้วก็จะเป็นในส่วนของเรือนนนทศรีวิบูลย์นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นเรือนไม้โบราณครับรู้สึกว่าทางวัดบางอ้อยช้างเนี่ยเขาจะมีการจัดตั้งให้เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยครับซึ่งสำหรับพิพิธภัณฑ์ของวัดบางอ้อยช้างเนี่ยจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมเนี่ยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงประมาณ สิบสามนาฬิกาแต่การจะเข้าไปเนี่ยก็ต้องติดต่อกับทางวัดติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์เนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็พาชมบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ด้านในครับสำหรับในส่วนพิพิธภัณฑ์ของวัดบางอ้อยช้างเนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวบรวมพวก โบราณวัตถุนะครับที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ ทางพระพุทธศาสนาแล้วก็จะเป็นโบราณวัตถุที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะฮะ นะครับก็จะเป็นพวกเรือนไม้ยกสูงครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีความงดงามเลยทีเดียวครับแล้วก็อาคารสีเหลืองที่ผมชี้ดูเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกุฏิของเจ้าวาดนะครับประจำวัดบางอ้อยช้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาถ่ายเน้นๆก็คือในส่วนของจุดที่ใกล้ๆกับ บริเวณของ ท่าน้ำของวัดบางอ้อยช้างนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดของพื้นที่ของวัดบางอ้อยช้างครับตรงด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของศาลาการประเรียนนะฮะ แล้วก็ตรงด้านหน้าครับจะเป็นในส่วนของ รูปปั้นของพระมหากษัตริย์ของไทยนะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งก็เป็น พระมหากษัตริย์ในสมัยของกรุงธนบุรีนะครับสำหรับวัดบางอ้อยช้างมีความเกี่ยวข้องยังไงกับทางด้านของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนต้องมีการสร้างรูปปั้นนี้ขึ้นเนี่ย ก็ในสมัยช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับในสมัยนั้นเนี่ยไทยกำลังสู้รบกับพม่าพม่าเนี่ยเข้ามา ยึดแล้วก็โจมตีไทยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยาใกล้แตกครับทางด้านของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็ได้มีการ รวบรวมไพร่พลจากที่ต่างๆครับเพื่อทำการกอบกู้ชาตินะครับแล้วก็กอบกู้บ้านเมืองนะครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยในส่วนของพื้นที่วัดบางอ้อยช้างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสามชุมชนครับที่เขาจะเป็นที่เอาไว้สำหรับเก็บเสบียงเพื่อ ส่งกำลังบำรุงให้แก่บรรดานักรบไทยหรือหรือว่าผู้ที่ออกไปต่อสู้รบกับพวกพม่านะครับ ก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับ ในยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ โดยใน เฉพาะช่วงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทำการกอบกู้เอกราช เพื่อ นำมาสู่ความเป็นเอกราชของชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยใกล้แตกนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ จะมีผู้คนมากราบไหว้แล้วก็กราบสักการะในส่วนของรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปปั้นช้างนะครับนะฮะ ก็จะถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญครับของวัดบางอ้อยช้างนะครับ ชื่อของวัดบางอ้อยช้างเนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น จุดที่มีพวกบรรดาต้นอ้อยช้างนะครับ ต้นอ้อยช้างเนี่ยก็จะเป็นต้นที่มีใบลักษณะคล้ายๆใบโพนะครับ แล้วก็จะมี รสชาติค่อนข้างหวานแล้วก็ปนฝาดนะพวกบรรดาช้างเนี่ยชอบมากินนะครับ คนเขาก็ จำภาพตรงนั้นมาแล้วก็เรียกกันติดปากว่าในส่วนของวัดบางอ้อยช้างนะครับ นี่ครับเดินลงไปตรงด้านหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของจุดของท่าน้ำนะครับ ก็จะตั้งอยู่ติดกับริมคลองบางกอกน้อยนะครับ เนี่ยคือบรรยากาศของบริเวณจุดของใกล้ๆกับท่าน้ำวัดบางอ้อยช้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงสายนะครับ ประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ผมมาอยู่ที่บริเวณของ จุดท่าน้ำของวัดบางอ้อยช้างในอำเภอบางกรวยของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของมณฑปนะครับ ก็เป็นมณฑปที่อยู่ใกล้ๆกับท่าน้ำของวัดบางอ้อยช้างนะครับ ด้านในเนี่ยรู้สึกว่าจะประดิษฐานเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะปิดอยู่นะครับ ไม่สามารถเข้าไปชมได้นะฮะ ก็เป็นรอยพระพุทธบาทที่มีความสำคัญเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ศาลาท่าน้ำนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ ชมบรรยากาศบริเวณริมน้ำนะครับ สามารถมานั่งชมกันได้ครับ ทุกคนเลยนะครับสำหรับในส่วนของศาลาริมน้ำแล้วก็จะมีเก้าอี้เล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ ในช่วงที่ ไม่ค่อยมีแดดเนี่ย ก็จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศจากบริเวณตรงนี้กันพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาเช้าๆหรือ จะเป็นในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ บางครั้งก็มานั่งดูบรรยากาศริมน้ำแล้วก็นั่งดูบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะยังเป็นส่วนของ มณฑปนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีอยู่สองแห่งนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณริมน้ำของวัดบางอ้อยช้างนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พาสำรวจบรรยากาศของ จุดท่าน้ำของวัดบางอ้อยช้างนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอุโบสถนะครับแล้วก็ในส่วนของ ศาลาเผาศพนะครับมีเมรุนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของลานจอดรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างมีความสวยงามแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมาเนี่ยก็สามารถมาได้ทั้งทางรถยนต์แล้วก็ทางเรือนะฮะ ทางรถยนต์เนี่ยก็จะ วิ่งข้ามสะพานพระรามห้าครับแล้วก็วัดบางอ้อยช้างเนี่ยจะอยู่บริเวณ ซอยบางกรวยไซน้อยยี่สิบเก้านะครับจะเห็นซุ้มประตูอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าซุ้มประตูนี่ค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับเป็นที่สังเกตได้ง่ายนะฮะ ตรงด้านนี้นอกจากจะมีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งพักแล้วเนี่ยก็จะมีเป็น คำสอนนะครับเนี่ยครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นคำภาษาบาลีแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะหมายถึงการสร้างสมความดีนำสุขมาให้นะครับ ก็จะเป็นพวกคติธรรมสอนใจนะครับ อย่างตรงนี้นี่ก็ การงานไม่ข้างค้างสับสนเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับนะครับ ก็จะมีตลอดแนวยาวเลยนะครับสำหรับ คำสั่งสอนแล้วก็คติธรรมนะครับที่คอยสอนใจมนุษย์นะครับ นี่ครับบรรยากาศในช่วงเวลาสายๆตอนนี้ครับก็อาจจะไม่ค่อยมีผู้คนครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยจะเป็นในส่วนของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใกล้ๆกับ วัดบางอ้อยช้างนะครับก็จะมีร้านอาหารด้วยครับเป็นร้านที่ตั้งอยู่บริเวณริมน้ำนะครับชื่อร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านจงเจริญนะครับเนี่ยครับมีเขาเขามีป้ายอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตึกอาคารสีขาวตรงนี้นะครับร้านจงเจริญนะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อยครับ ก็จะขายพวก อาหารอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหลักๆผมเคยมานั่งทานนะครับแล้วก็จะมีพวก บรรดาเครื่องดื่มก็จะเป็นพวก น้ำผลไม้ปั่นนะครับมีชาเย็นมีกาแฟพวกนี้นะฮะ ก็มานั่งกันได้นะครับชมบรรยากาศริมคลองบางกอกน้อยกันแบบ ชิลๆนะครับแล้วก็ ทานอาหารไปด้วยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ในส่วนของ เป็นน้ำผลไม้แล้วก็กาแฟชาเย็นอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ครับก็จะเป็นโป๊ะเรือของ จุดของท่าน้ำวัดบางอ้อยช้างนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบ้านเรือนของบรรดาชาวบ้านที่ตั้งอยู่ บริเวณริมคลองบางกอกน้อยนะครับ ก็สังเกตนะครับว่า บ้านเรือนหลายหลังเนี่ยเขาก็ยังมีการอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ก็จะเป็น อาคารไม้เก่าๆนะครับ ค่อนข้างจะมีความเก่าแก่แต่ก็มีความคลาสสิกในเวลาเดียวกันเลยนะฮะ นะครับ ก็จะเป็น อาคารไม้ที่เขามีการอนุรักษ์กันเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อยตรงนี้ครับ แล้วก็อยู่กับ ฝั่งตรงข้ามกับทางด้านของวัดบางอ้อยช้างนะฮะ แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเรือนะครับ เอาไว้พายนะครับ ข้ามฝั่งมายังวัดบางอ้อยช้างครับ หรือว่าจะไปยัง สถานที่ต่างๆนะครับ ก็ยังคงมีผู้คนเนี่ยสัญจรกันทางเรือกันเป็นปกตินะครับสำหรับพื้นที่ของ บริเวณริมคลองบางกอกน้อยตรงนี้นะครับ แม้ว่าปัจจุบันเนี่ย การพัฒนาต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเจริญรุดหน้าไปค่อนข้างมากครับ ในส่วนของถนนเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากกว่า แต่ในส่วนของการสัญจรทางเรือหรือว่าทางน้ำเนี่ยก็ยังคง ได้รับความนิยมอยู่อย่างไม่เสื่อมคลายครับ เพราะว่าเป็นการเดินทางที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานเลยฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของแผนที่ แล้วเขาก็จะมีประวัติแบบคร่าวๆของวัดบางอ้อยช้างให้ได้อ่านกันด้วยนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็ในส่วนของวัดบางอ้อยช้างเนี่ย ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยสี่นะครับ ก็จะเป็นช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ วัดนี้เนี่ยถูกขนานนามตามชื่อบ้านนะครับ เพราะแต่เดิมเนี่ยบริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับชาวบ้านเรียกว่าอ้อยช้างนะครับ วัดบางอ้อยช้างเนี่ยก็จะมีทั้งปูชนียวัตถุ แล้วก็โบราณวัตถุที่สำคัญเก็บรักษาไว้มากมายครับ เช่น พระพุทธบาทลอยฟ้านะครับ พระพุทธบาทลักษณะหล่อด้วยทองสำริดขนาด ห้าสิบสี่ นิ้วกว้าง สิบเก้า นิ้วครึ่งนะครับ เป็นโบราณวัตถุทางศาสนาที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย วัดบางอ้อยช้างก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปก็คือพระศรีศาสดาครับ ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ของเมืองพิษณุโลกครับ ซึ่งก่อนที่จะนำไปประดิษฐานที่วัดประวรนิเวศในกรุงเทพเนี่ย ก็ได้นำมาประดิษฐานที่วัดบางอ้อยช้างแห่งนี้เป็นแห่งแรกนะครับ นี่ก็คือในส่วนของประวัติแบบคร่าวๆของวัดบางอ้อยช้างครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับที่เป็นรูปแผนที่ก็จะเป็นในส่วนของ แผนที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนนทบุรีครับ โดยเฉพาะ การสัญจรทางเรือไปยังวัดต่างๆครับ ก็เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอำเภอต่างๆครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีครับ ตรงที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของอำเภอบางกรวยครับก็จะเป็นพื้นที่ของวัดบางอ้อยช้างครับใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตลาดน้ำวัดตะเคียนครับวัดบางไกรในแล้วก็ในส่วนของวัดชะลอนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอำเภอไทรน้อยอำเภอบางบัวทองอำเภอปากเกร็ดนะครับตัวเมืองของจังหวัดนนทบุรีครับนี่ครับเส้นทางทางเรือที่จะ ล่องไปชมพวกวัดต่างๆได้ครับ ก็จะมีทั้งวัดกู้นะครับ วัดบางจากวัดปรมัยยิกาวาสนะครับวัดใหญ่สว่างอารมณ์วัดฉิมพลี วัดท่าอิฐนะครับ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นะครับ วัดแดงธรรมชาตินะครับ วัดแคนอกนะครับศาลหลักเมืองเดิมวัดตโนดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับท่าน้ำนนท์นะครับวัดค้างคาวแล้วก็วัดเขมาพิตารามนะครับ เนี่ยคือในส่วนของแผนที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มานั่งตรงนี้เนี่ยจะ รับรู้ถึงความรู้สึกก็ค่อนข้างจะสงบแล้วก็มีค่อนข้างจะร่มเย็นนะครับ อาจจะไม่มีลมพัดมากมายนะครับแต่ก็มานั่งตรงนี้เนี่ย ก็จะได้ความร่มจากศาลานะครับที่ตั้งอยู่บริเวณริมน้ำครับ ในบางครั้งเนี่ยก็จะมีพวกบรรดาเรือโดยสารเนี่ยสัญจรผ่านตรงบริเวณริมคลองตรงนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทั้งเรือของชาวบ้านนะครับแล้วก็ที่เห็นบ่อยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เรือหางยาวนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเนี่ยก็จะมีพวกบรรดาเรือหางยาวที่จะ นำส่งนักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวยังจุดต่างๆบริเวณริมคลองตรงนี้ครับซึ่งในส่วนของวัดบางอ้อยช้างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยช่วงที่จะมีโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยจะเห็นพวกบรรดาเรือหางยาวนำนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับพวกฝรั่งพวกชาวเอเชียนะครับจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมาล่องเรือกันตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ล่องเรือชมบรรยากาศวิถีชีวิตริมคลองนะครับ นะครับบ้านเรือนของบรรดาชาวบ้านนะครับที่อยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็อยู่กันแบบ วิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับเขาอยู่กันยังไงปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่กันแบบนั้นครับใช้ชีวิตแบบริมคลองนะครับแล้วก็ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ในส่วนของวัดบางอ้อยช้างนะฮะ วันนี้นี่รู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะหนุนค่อนข้างสูงเลยนะครับ ปกติเนี่ยน้ำจะไม่หนุนสูงมากขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ ขึ้นมาสูงเนี่ยครับขึ้นมาถึงบริเวณริมฝั่งเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโป๊ะที่ตั้งอยู่บริเวณ ตรง ริมคลองบางกอกน้อยครับก็ก็เป็นในส่วนของโป๊ะของวัดบางอ้อยช้างนะฮะ ช่วงนี้น้ำนิ่งครับเพราะว่ายังไม่มีเรือสัญจรผ่านไปมานะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ ตรง แถวแถวริมคลองนะครับนี่ครับมายืนถ่ายตรงตรงแถว โป๊ะเรือนะครับ นะครับให้เห็นกันแบบใกล้ๆเลยครับในส่วนของจุดบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตชุมชนนะครับ ช่วงเย็นนี่ก็มาชมบรรยากาศริมคลองแล้วก็มาชมพวก บรรดาพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มี ภาพพระอาทิตย์ตกดินที่ค่อนข้างสวยงามครับคนก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ จะมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวก็นั่งทานกันได้ครับตรงร้านนี้ครับร้านจงเจริญนะฮะ แต่เขาจะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ในส่วนของวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมาวันธรรมดาเนี่ยเขาไม่ขายนะครับเขาปิดนะฮะ เนี่ยครับ ก็บรรยากาศนี่ค่อนข้างเงียบสงบเลยทีเดียวนะครับในสมัยเด็กเนี่ยผมเคยอาศัยอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เคยมา นั่งชมบรรยากาศบริเวณริมคลองบางกอกน้อยนะครับแล้วก็มาเที่ยวทำบุญที่วัดบางอ้อยช้างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ผมค่อนข้างจะมีความผูกพันตั้งแต่ สมัยยังเป็นเด็กเลยนะครับ ย้ายออกไปเนี่ยประมาณก็หลายปีครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แล้วนะครับแต่ก็ยังจดจำเรื่องราวความทรงจำในอดีตได้เป็นอย่างดีครับ สมัยก่อนเนี่ยก็ จะได้นั่งเรือพายนะครับนั่งเรือหางยาวนะครับไปยัง สถานที่ต่างๆก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดบางอ้อยช้างนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็ได้สัญจรทางเรือนะครับมากกว่าทางรถยนต์นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีความเจริญเข้ามาเนี่ย การสัญจรก็เปลี่ยนไปทางเป็นรถยนต์ทางถนนแทนนะครับแต่การสัญจรทางเรือเนี่ยก็ยังเป็น จุดดึงดูดแล้วก็ยังเป็นเสน่ห์ครับสำหรับชาวชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณริมคลองบางกอกน้อยตรงนี้ครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ในส่วนของวัดบางอ้อยช้างนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของท่าน้ำวัดบางอ้อยช้างครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางกรวยของจังหวัดนนทบุรีก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ